สวัสดีจ้ะโอ้โหสวัสดีจ้ะก่อนเลย <laughs> พูดผิดเอา วันนี้พาคุณแม่มาทานข้าวที่ร้าน ยะยาซีฟู้ดอ่างศิลาเพราะว่ามาที่นี่บ่อย
เพราะว่าอยากมา
เพราะว่าคุณแม่อยากมาเที่ยวทะเล อันนี้เป็นน้องสาวเรา อันนี้เป็นคุณแม่ คุณแม่จับผ้าคลุมหัวดีๆดิให้มันสวยๆหน่อย ว้าวได้มาแล้ว อันนี้เป็น ต้มยำ อันนี้เป็น ทอดมันกุ้ง
ก็อย่างละตัว
อ่ะ อันนี้ขอข้าวด้วย โอ้โห จูมาเป็นคนตักข้าวให้เซอร์ไพรส์สุดๆ <laughs> อันนี้คุณแม่ตักไปแล้วนะจ๊ะคือปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก แม่อย่าลืมเอาแมสออกนะแต่ก็ กินไปทั้งแมส โอ้ ไหนคุณแม่ช้อนกุ้งขึ้นมาดูสิ อ่ะ แม่วางเลย โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะไหนไหนใส่มาในชามสิ เอาปลาเอาปลา อย่าให้โดนริมนิ้วมือนะ ว้าวมีไข่ปลาด้วยเหรอ อันนั้นอะไรก็ไม่รู้อะ อะไรอะ จะให้คนอื่นคือให้อะไร โอ้โห
แข็งแรง
แม่อย่าลืมเอาแมสออกนะ จะตักข้าวเข้าปากอยู่แล้ว
เร็วเอาแมสออกนะ ก่อนมันไปทางอย่างนี้แหละเดี๋ยวที่มันจะไปได้
ขอบคุณจ้า นี่เป็นห่อหมก เสิร์ฟได้ดีมากร้านนี้เสิร์ฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนแม่กินสิ
เดือดๆเลยปะ
ร้อนปะ แม่ไม่ตักครึ่งเหรอ เก๋มาก มา
เราไม่ได้ตักน้ำให้เหรอ
มาทะเลแห้งเชียว
น้ำลงน้ำลง
กุ้งนี่เพื่อนๆกุ้ง
ไม่มี ไม่มีนะไม่มีผักอะไรก็แบบโรย
เออ เก๋ว่ะ ชิม
หรือมันมีสองราคา
อ๋อรสชาติได้อยู่ อืมแซ่บ อืม อันนี้คือ ทอดมันกุ้ง เราจะมาชิมกัน มีน้ำจิ้มบ๊วย อืม ร้อน
ถ่ายก็ต้องแบบกินสงบเสงี่ยมสิ
กินได้เลย
เพราะว่าแม่ปิ้งช้อนอยู่นั่นแหละ นี่ฮะ นั่งรถนานแหละ
ไม่เขาไม่ได้ไปกินหรอก เขาไม่ได้ไปกินข้าวที่บ้านงานได้ไปกินปะ ไม่นะ
เขาจะมานี่เขาจะไปกินทำไม
ไปกิน เพราะว่าอะไรเป็นคนบอกไง เพราะว่าอะไรทำไม่ได้เลี้ยง เรื่องเราเนี่ย
เขาถามว่าแม่ไม่ทำน้ำพริกมานานแล้วเหรอ
ห่อหมก ห่อหมกทะเล
ทะเลจริงก็ต้องงม ว่าแม่อยู่เนี้ย
แกะฝอย
อะไรนะ กดไม่ลง แม่ก็คิดว่าติดอะ เราคิดว่าแบบใส่กระดองปูข้างล่าง
เออนึกว่าแซ่บๆหอป่าจ้ะแต่ฉันฟลอยเยอะ อย่าเสียงดังนะเดี๋ยว เขามาตีหัว
อืม
แต่อร่อยอยู่นะอร่อยแซ่บนะ
อร่อยอร่อย
ว่าไป แต่เยอะไปก็เลี่ยน ขนาดนี้แหละกำลังพอดีก็เท่ากับประมาณว่าที่เราใส่กระทงอ่ะ เราซื้อในกระทงกระทงเท่าไหร่นะ
30
30 บาทแต่อันนี้180สวยๆ
แต่ว่ามีปู
35 3ห่อร้อย
ไม่อันนั้นปลาช่อนไงนี่ทะเล
อืม ฮะ ได้อยู่นะ อันนี้คุณแม่มากินเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเดิน ยิ้มยัง มองไม่เห็นหรอกแมสมันปิดแมสมันปิด หนึ่งสองสาม ได้ละ